ครับผมสวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ประถมอินดี้ครับผมวันนี้ก็เช่นเคยนะครับพบกับคลิปด่วนป่วนใจ ไม่ใส่ซาวด้วย <laughs> คลิปด่วนป่วนใจของเราก็เป็นคลิปแนวแบบไม่ใส่ซาวไม่ตัดต่อ แล้วก็ลงแบบด่วนวันต่อวันเลยนะครับนะหรือไม่ก็อาจจะค้างไว้สักวันหนึ่งเมื่อไหร่ที่คลิปด่วนป่วนใจมาก็คือเราตัดคลิปไม่ทันนะครับตอนนี้คลิปงานแตรวงดองไว้นานมากแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะไปคิชฌกูฏอีกนะครับด้วยงานมันยุ่งนะครับงานมันยุ่งแล้วก็งานเราเยอะด้วยเสาร์อาทิตย์ก็ไปค้างคืนอีกนะครับช่วงนี้หนักหน่อยนะตอนนี้เสียงครูหมูแหบๆนะครับเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากสุพรรณนะครับ จากสุพรรณแล้วก็มีงานต่อที่อยุธยาอีกนะครับหนักเลย นะเราก็ไปส่งพี่ใหญ่เป็นงานส่งท้ายพี่ใหญ่ของเราด้วย2คนนะครับก็คือพี่แอมกับพี่ตะวัน นะเมื่อวานนี้พี่ตะวันก็ กลับเข้ากรุงเทพไปแล้วก็พี่แอมก็กลับมาแล้วก็ไปเข้าหอพักที่บางแสนนะครับม.บูรพา นะคุณพ่อคุณแม่ก็ไปส่งเรียบร้อยนะครับ วันนี้อาจารย์กบ ไม่ได้สอนน้องดาครับผม ไม่ได้สอนมือคีย์บอร์ดเพราะว่าน้องดาขออนุญาตลาป่วยครับจริงๆดาไม่ได้ป่วยหรอกแต่ว่ากูหมูเห็นเมื่อเช้านี้แล้วดาอุยดาแบบอิดโรยมากนะครับพอช่วงบ่ายก็จริงๆดาบอกว่าไม่ไหวนะครับไม่ไหวก็เลยขอหยุดก่อนวันนี้ก็โอเคนะพักผ่อนก่อนดีกว่านะแต่อาจารย์กบยังไหวครับผมนี่ ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดใน3โลก นะไม่เป็นโรคอะไรเลยนะครับนะแม้แต่โควิดก็ยังไม่เป็นซีซั่นนี้คุณคิดว่าคุณจะรอดจากโควิดไหมครับ
รอดแน่นอนค่ะ
รอดแน่นอน ซีซั่นนี้คุณคิดว่าคุณจะต้องผ่าตัดกระดูกอีกรอบไหมครับ
ไม่ค่ะไม่
หลังจากที่คุณไปผจญภัยที่สุพรรณบุรีกับพวกเรา ไม่แล้วนะ เป็นไงความรู้สึกที่
แข็งแกร่ง
ผ่าตัดหลังเสร็จแล้วก็ได้ไปตอนนี้ในหลังมีกระดูกเอ้ยไม่ใช่ในหลังมีเหล็ก ก็เป็นหญิงกระดูกเหล็กนะครับผมนะเป็นไงบ้างความรู้สึกที่ผ่าตัดเสร็จแล้วก็พักฟื้นแป๊บเดียวแล้วก็ไปผจญภัยกันระยะทางไกลเมื่อวานนี้ขับรถ800กิโลเอ้ย900กว่าโลเลย เป็นไงบ้าง ความ
ประสบการณ์ชีวิตค่ะ
เป็นไงครูขับรถดีไหม
ดีค่ะดีดีดี ดีที่แบบหัวคว่ำหัวสูงหัวคว่ำทุกคนเลย
<laughs> หัวที่หัวต่ำ เขาไม่กล้ารีวิวมากเดี๋ยวงานหน้าคงไม่ให้เขาไปอีกนะครับบอกว่าถ้ามันไม่ไหวก็พักก่อนอะไรเงี้ยก็คงไม่กล้าพูดอะไรมากหรอกเดี๋ยวงานหน้าไม่ได้ไปไม่ใช่รักงานนะครับหนูรักอะไรลูก
รักเงินค่ะ หนูรักคุณนะ
<laughs> อ๋อรักคู่น้ำรักคู่น้ำแล้วก็บ่ค่อยมีเงินใส่ช่วงนี้ไปอยู่พักฟื้นโดนโพดเนาะ
จ้า
อ่ะมื้อนี้ก็ได้อีหลาแก้มเกตได้ครับกลับมาเฮ็ด มาซอยแก้มบุ๋มมื้อนี้นะ
แม่
เขามาคู่กันได้ไงก็ไม่รู้ครับแปลกปกติ จะมาคู่กับ PCX นะครับผม อุ้ยยอกยอกปะปะปะโอ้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  วันนี้มาเป็นแอดมินคู่นะครับปกติก็แก้มบุ๋มจะคู่กับพี่แอมนะครับวันนี้แก้มเกดก็ว่างสะดวกเนาะ เดี๋ยวก็เลยเดี๋ยวเข้ามาทำงานคู่กันหน่อยนะเรามีแพ็คเสื้อนะครับส่งเสื้อรอบเก็บตกครับผมนะก็รอบเก็บตกก็คือรอบที่เราต้องแก้ไขนะส่งไปผิดนะครับ ส่งไปผิดไซส์บ้างแล้วก็ยินดีกับท่านที่เราส่งไปผิดไซส์ด้วยนะครับเราจะไม่ให้ท่านส่งกลับมา สมมุติว่าท่านสั่งไซส์ L มาอย่างเงี้ยแล้วเราดันทีมงานเราดันส่งแพ็คไซส์ S ส่งท่านไปเราจะไม่ให้ท่านส่งกลับมานะครับเราจะส่งไซส์ L ไปให้ท่านแล้วก็ ไซส์ S นั้นถือว่าเป็นกำไรของท่านไปเลยนะครับนะ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆที่ทักมาบอกนะครับ นะที่คุณหมูกลัวที่สุดก็คือ ไม่ยอมทักมาบอกว่าเราทำผิดอะไรแล้วก็ไปลงเฟซไปลงโซเชียลด่าเลยอะไรประมาณนี้อันนี้ที่คือกลัวที่สุดนะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำผิดอะไรไปแล้วก็ท่านก็ทักมาว่าเฮ้ยมันผิดมันพลาดตรงนี้นะหมวกยังไม่ได้รับเสื้อยังไม่ได้รับแล้วก็พัสดุยังไม่ได้รับเลยนานป่านนี้แล้วอะไรเงี้ยแบบนี้ชอบนะครับนะแบบนี้ติชมมาได้เลยนะครับเราจะได้แก้ไขได้ นะครับเพราะว่านะทุกอย่างที่เราทำทุกพัสดุทุกชิ้นที่เราส่งไปมีเลขพัสดุบอกอยู่นะครับจะได้ไม่เป็นปัญหาเนาะ นะก็ตอนนี้ก็กำลังเก็บตกอยู่นะครับเก็บตกนะสำหรับท่านที่คอมเมนต์มาแล้วก็จะมีสั่งเพิ่มมานะครับท่านที่สั่งเพิ่มมาก็จะได้ราคาที่แพงกว่าชาวบ้านเขาผิดปกตินะครับ ตอนนี้ไซส์ 4XL จะหมดเกลี้ยงเลยนะครับนะแล้วก็ไซส์ใหญ่กว่านั้นก็ 5 6 7XL อย่างเงี้ยคุณหมูไม่ได้สั่งมาเผื่อเพราะว่ามันแพงนะครับทางร้านเขาคิดเพิ่มเป็นตัวละ100เลย นะครับก็คือมันเป็นไซส์ใหญ่พิเศษนะ6กับ 7XL เนี่ยต้องเพิ่มอีกตัวละ100ปีที่แล้วเราสั่งมามันเหลือเพียบเลยนะครับแสดงว่าเราขาดทุนไปเยอะเลยนะครับกับไซส์ใหญ่ๆ ปีนี้ก็เลยไม่ได้สั่งมาเพิ่ม นะแต่ว่านึกไม่ถึงตรง 4XL นี่แหละนะครับ 4XL สั่งมาเพิ่มหน่อยนึงแต่ว่ามีคนสั่งมาเพียบเลย นะตอนนี้มีคนโอนเงินเกินมา ประมาณ 3-4 คนนะครับโอนเงินมาแล้วแต่ว่าไม่มีของให้เขาเงี้ยผมก็เลยอ่ะ เดี๋ยวเราแก้ปัญหาโดยการสั่งตัดใหม่ให้เขาไปเลยนะครับ ท่านที่ต้องการสั่งเพิ่มก็สั่งมาได้นะครับสั่งมาได้ นะก็น่าจะสิ้นเดือนมิถุนา น่าจะสิ้นเดือนมิถุนายนแหละที่เราจะสั่งตัดนะครับแต่ว่าราคามันก็จะไม่ได้ราคาที่เป็นราคาส่งแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรายอมรับในส่วนนี้เอาแล้วกันนะครับ เฮ้ยกบ วันนี้พี่แอม รับน้องเว้ย เมื่อวานเมื่อคืนเนี้ยไปเข้าหอ แล้วเช้ามาก็บอกว่าวันนี้เป็นวันรับน้อง เราโทรหาพี่แอมกันดีไหม
คุณคิดว่าเขา
คิดว่าพี่แอมเขาจะรับไหม
ไม่
เอ้ยถ้าครูโทรเขารับ
เผ็ดอ่ะลองค่ะ
ถ้าครูโทรเขาพี่แอมน่าจะรับอยู่นะครับคิดว่าแต่ถ้าเป็นแก้มบุ๋มนี่เอ๊ะโทรมาทำไมเนี่ยอะไรเงี้ย <laughs> หยอกหยอก ไม่ใช่ว่าเราโทรไปแล้วเขาจะรับตลอดนะบางทีเขาก็ว่างไม่ว่างเดี๋ยวลองโทรดูแล้วกันนะถ้าโทรติดเดี๋ยวจะมาดูเดี๋ยววิดีโอคอลหาพี่แอมดีกว่า อันดับแรกเราต้องส่งแชทไปบอกเขาก่อนว่าถ้าเบ้าหน้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ เดี๋ยวเราคอหากัน นะครับนะเดี๋ยวรอจังหวะพี่แอมพร้อมก่อนเดี๋ยวเราค่อยโทรหาเขานะครับ
โอ้ ค่ะ
ค่ะก็ค่ะเถอะค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ๋อพูดค่าอยู่แต่ว่าพิมพ์ค่ะใช่ไหม
แต่เมื่อกี้มันมีพิมพ์ค่าด้วย
เอาก็นี่ไงที่เขาบอกว่าเยี่ยมมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร เขาก็รู้ว่าเด็กวัยรุ่นเป็นแอดมิน
Thank you จ้า
ไม่รู้ว่าแอดมินแอมเขา ว่างทำงานหรือเปล่านะวันนี้เมื่อวานก็ไม่ได้ทำนะครับ
อ๋อใช่
<laughs> ถ่ายคลิป แต่เมื่อวานพี่แอมก็ไม่ได้ทำงาน ก็คุณหมูบอกอยู่ว่าพี่แอมถ้าเกิดว่างค่อยทำนะครับงานเขาก็คือว่างค่อยทำไม่ว่างไม่เป็นไรนะแต่ว่าวันนี้ก็เลยสงสัยว่าเขาว่างทำหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้แก้มบุ๋มเขาทำอยู่ นะมันอาจจะซ้ำซ้อนกันก็ได้นะครับเพราะว่าพี่แอมเขารับงานไปแล้วเขาต้องทำของเขาให้สำเร็จนะครับ
อืม
เป็นหน้าที่เขา เอ๊ะเรามาแย่งงานเขาทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวเขาช้าเนาะวันนี้เขาอาจจะเหนื่อยแหละเราช่วยกัน วันนี้เขากิจกรรมรับน้องของมหาวิทยาลัยบุรพา อุ้ยส่งตะวันเรียบร้อยค่ะดูสิดู เดี๋ยว ตับชกน้องๆทุกคนเก่งมากเลยนี่ ของเรานอกจากคุณหมูจะตอบแชทแล้วก็จะมีน้องๆบางทีอาจจะครับอาจจะค่ะไปบ้างก็ ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าพิมพ์ค่ะนี่ไม่ใช่คุณหมูแน่นอน ดูพี่ก้อยบอกส่งตะวันเรียบร้อยนี่พี่ก้อยไปส่งตะวันให้เรียบอ๋อพี่ก้อยไม่ถ่ายรูปมาด้วย ขอบคุณค่ะ แอดแก้มค่ะบอกแอดมินแก้มค่ะแอดมินกบ บอกพี่ก้อยด้วยแอดมินกบค่ะ
กบ ไม่ต้อง
กบ
ไม่จุดหรอก
จุดจุดดี
เขาจะเป็นกบอ่ะ
โอ้โหจะเป็นกบทำไมวะหน้ายิ่งเหมือนอยู่เลย
แก้ม
โอ้ย
แอดมินกบค่ะ นี่ เนี่ยพี่ก้อยเราไม่ได้โกหกนะครับแอดมินกบเป็นคนตอบเองนะครับพี่ก้อยครับ อันนี้สอนงานแอดมินไปด้วยนะครับแก้มต้องแก้มเอาอ๋อ
ได้รับซื้อ
ว่าจะบอกแก้มเอาเก้าอี้มานั่ง
อ๋อตกใจ
เก้าอี้ก็มีนี่หว่าแต่มันไม่นั่งครับผม อันนี้ต้องบอกว่าใครที่โทรมาทางเพจ ครูหมูไม่รับนะครับนะพยายามอย่าโทรมานะครับทางเพจ
ไม่รับ
นะขออนุญาตไม่รับสายนะครับ
อันนี้
ถ้ามาชัยนาทเท่าไหร่เลยค่างานบวช สวัสดีค่ะไม่ได้รับงานที่ชัยนาทค่ะทีมงานไม่สะดวกเดินทางไกล นี่ตอบออก <laughs> คลิปเลย <laughs> นี่ครับแอดกบนี่จะต่างกับแอดแอมตรงที่แบบแอดแอมบอกครั้งเดียวก็จบแล้วนะครับเขาก็จะเข้าใจเองอัตโนมัติ แต่แอดกบนี่ก็ต้องสั่งสอนนานหน่อยหลายรอบหน่อยนะครับ <laughs> หัวมันผิดกันเนาะกกเนาะ กกทำไมไม่นั่งเก้าอี้ครับผม
เดี๋ยวมันบังครูไงคะ
อ๋อมันบังกูโอเคโอเค นี่อันนี้ก็เป็นแนวทางการตอบแชทนะครับก็จะตอบประมาณเดียวกันนะ เพราะว่าก็ส่วนใหญ่ที่มีคำถามมาทางแชทมาทางอะไรมันก็จะคำถามซ้ำๆนะครับ ส่วนแอดมินแอมเรานี่แชทไปนานแล้วแอดมินแอมเรา ยังไม่ตอบมานะครับผมไม่รู้จะได้คุยกับแอดมินแอมหรือเปล่าวันนี้ถ้าจะโทรไปหาเขาเลยนี่มันก็อาจจะเป็นการรบกวนเขานะครับจริงๆครูหมูก็พยายามเลี่ยงการโทรไปหาเลยนะครับถ้าไม่มีธุระด่วนเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ปรึกษาทีมงานก่อนว่าวันนี้เอาไงเราจะโทรไปป่วนเขาเลยดีไหมวะ เพราะว่าเราต้องการรู้ข่าวเขาว่าเป็นยังไงบ้าง เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เกือบจะ1 ชั่วโมงแล้วพี่แอมก็ยังไม่ตอบแชทเราเลย ปกติพี่แอมตอบแชทเร็วมากนะครับนะคุณหมูแชทไปถามพี่แอมว่า ว่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะได้ วิดีโอคอลโทรคุยถามข่าวให้ FC เขาได้รับรู้ข่าวบ้าง ว่าไปมหาวิทยาลัยวันแรกเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ ตาปลือเลย <laughs> แก้มบุ๋มก็นั่งตอบแชทอยู่อย่างงวยงงแล้วตอนนี้นี่ก็คือแชทเยอะมากนะครับเราดองแชทไว้ตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วไม่ได้ตอบนะครับ เสาร์อาทิตย์วันนี้วันจันทร์แล้วนะแชทเยอะมาก นะก็ขอบคุณทุกท่านที่นะชื่นชมพวกเราแล้วก็ติดต่องานเข้ามานะครับ นะแล้วก็จะมีที่ สั่งซื้อเสื้อเข้ามาด้วยนะแล้วก็มีบางท่านก็ทักมาว่าของยังไม่ได้เลยนู่นนี่นั่นนะยังไงก็ขอบพระคุณจริงๆนะครับขอบพระคุณมากๆที่ สนับสนุนนะแล้วก็ขอบคุณที่ แจ้งข่าวเรามานะครับว่ามีขาดตกบกพร่องอะไรบ้างนะครับเนาะ เดี๋ยว ก่อนที่จะปิดคลิปนี้มีคอนเทนต์สั้นๆนะครับแก้มเกดมีเรื่องเล่าเมื่อกี้นี่ พร้อมเล่าไหมลูกเรื่องเมื่อกี้เนี่ย เราไม่เอ่ยชื่อเขาเนาะเราไม่เอ่ยชื่อเขาเราเล่าได้นะครับนะก็เรื่องหดหูใจพอสมควรนะครับเกี่ยวกับการสั่งเสื้อ นะเพิ่งจะรู้เลยนะครับนะก็เห็นเด็กๆก็ เฮ้ยจะเล่าให้ครูฟังดีเปล่าวะอะไรเงี้ยนะก็ สุดท้ายก็ต้องหลุดออกมาจนได้ว่าต้องเล่าแล้วแหละ
ครูคะจันทบุรีเริ่มต้น20,000ใช่ไหมคะ
20,000 บาท จันทบุรีรับงานเริ่มต้นที่ 20,000 บาทนะครับจันทบุรีไปได้เพราะว่า ถนนราคาแตรวงเท่าไหร่แล้วก็นั่นแหละข้อความตอบกลับอัตโนมัติ
ถนนอะไรอะ
ถนนราคาอะไรประมาณนี้ ถนนราคาเท่าไหร่ก็พันล้านเปล่าถนนหน้าโรงเรียน
เออหนูก็คิดว่าถนนนะ
<laughs> เอาเขามาติดต่อแตรวง แล้วก็ก่อนที่แก้มเกดจะเล่าก็ ตอนนี้มีคนมาซ่อมกำแพงโรงเรียนให้แล้วนะครับ จากที่เราลงเพจไปตอนนั้นแหละ นะครับนี่คือพลังโซเชียลขอบพระคุณทุกท่านนะพอเราลงเพจไปปุ๊บสสเห็นข่าวเราสสก็ไปช่วยกระตุ้นให้ ทีนี้ทางอบต.ก็ ช่วยประสานงานกับผู้รับเหมาให้มาทำนะครับถ้าไม่เป็นข่าว หรือถ้าเราเงียบไปเราก็จะ นั่งตมอยู่กับสิ่งที่เรา ได้รับความเสียหายจากคนพวกนี้นะครับ ทีนี้เขาก็ส่งคนมาซ่อมแล้วแต่ว่า เนื่องจากอบต.มีพี่ท่านผู้ใหญ่ทางอบต.บางท่านไปคุยงานเอง กับคนก่อสร้างอะไรเงี้ยมันก็เลยได้งานไม่ตรงสเปคที่เราต้องการให้ซ่อมเท่าไหร่อย่างเช่นเขาทำของเราเสีย2ช่องเนี้ยเขาทำของเราเอียงมา2ช่องปรากฏว่าเขามาซ่อมแค่เสา มาปรับแค่เสาให้มัน เป็นรูปเดิมแค่นี้มันก็เลยแบบยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทางท่านสสแล้วก็ทางอบต.ด้วยนะครับนะคุณหมูว่าเรื่องงานซ่อมเนี่ยมันเป็นเรื่องความมักง่ายของผู้รับเหมามากกว่านะครับที่จะไม่ยอมซ่อมให้เราแบบดีไปเลยอะไรประมาณนี้เขาต้องการประหยัดงบเขาเนี่ยนะยังไงก็ขอประจานผู้รับเหมาเหมือนเดิมนะครับนะวันนั้น มีนายช่างจากเนี่ยแหละนายช่างจากผู้รับเหมาเนี่ยโทรหาคุณหมู นะคุณหมูไม่ได้รับนะครับนะหลังจากที่เป็นข่าววันหลังจากที่สสโทร มาหาเราเข้ามาหาเราวันนั้น นะเขาก็โทรมาหาคุณหมูแต่ว่าคุณหมูไม่ได้รับนะครับก็เขาน่าจะโทรมาสอบถามเรื่องนี้แหละนะแต่ว่าก็ไม่คุยนะครับนะก็ ขี้เกียจคุยแล้วเพราะว่าคุยไปก็เหมือนเดิมนะครับนะคุณหมูคุยกับช่างมา 5-6 คนแล้วกับการทำถนนเส้นเนี้ยสรุปว่าก็ไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรคืบหน้า นะพูดไปเหมือนแบบ เหมือนคุยกันลอยๆให้มันผ่านๆไปจบๆไปแค่นี้เราก็เลยไม่อยากคุยกับใครแล้วนะก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่แล้วกัน นะบางทีเราทำคลิปลงไปก็มีคนบอกว่าเป็นแค่ครูน้อยอะไรเงี้ยไปยุ่งเรื่องแบบนี้อะไรเงี้ยให้ผู้ใหญ่เขาทำหนังสือไปแจ้งทางนู้นทางนี้ทางนั้น ก็คือบางทีอ่ะหนังสือราชการมันก็ไม่เป็นผลนะบางคนก็ไม่เข้าใจคิดว่าต้องมีตำแหน่งใหญ่โตแล้วก็ทำหนังสือไปแจ้งทางหลวงชนบทเขาถึงจะแก้ไขให้เราเนี่ย นะครับมันไม่เป็นผลหรอกครับนะคงถือว่าเรามีพลังโซเชียลช่วยนะครับ นะโอเค พี่แอมไม่น่าจะติดต่อได้แล้วแล้วก็ ที่แรกวางแผนไว้ว่าถ้าเกิดโทรหาพี่แอมได้ก็จะโทรหาพี่ตะวันต่อเลยนะแต่ว่าวันนี้คอนเทนต์เราน่าจะหลุดไปแล้วเรื่องการสอบถามนักศึกษาใหม่ทั้งสองคนเอาว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อีกทีหนึ่งนะครับนะตะวันไม่ยากนะครับตะวันก็โทรไปได้เลยไม่ต้องเกรงใจแต่ว่าคุณหมูเกรงใจพี่แอมมากกว่า นะครับนะส่วนใหญ่จะส่งข้อความไปบอกเขานะครับนะเวลาให้เขาทำงานอะไรให้ส่งข้อความไปบอกเขาเขาสะดวกเมื่อไหร่เขาก็จะตอบเรากลับเองอะไรเงี้ย นะครับแต่ว่าถ้าโทรไปเลยนี่บางทีมันก็น่าเกลียดแล้วบางทีเขาก็อาจจะใช้ชีวิตส่วนตัวเขาอยู่นะครับก็เลยไม่ได้รบกวนแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ปิดท้ายด้วยเรื่องสยองขวัญ จากแก้มเกต แก้มเกต The Ghost ครับผมจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง เอามีผีโรงพยาบาลไหมผีโรงพยาบาล
ไม่ไม่มี
ตอนที่ไปอยู่โรงพยาบาลศิริราชมีผีโรงพยาบาลไหม
บ่มีค่ะบ่มี
เดี๋ยวมันคือบ่มีวะโรงพยาบาลมันต้องมีผีตัว
ก็หนูบ่เจอหนูบ่มีเส้นหนูบ่เจอ
บ่มีเส้นโอ้เสียดายว่ะจบคลิปครับผมเราว่าอ๋อยัง ยัง ไม่ได้เล่ายังไม่ได้เล่าได้ข่าวว่ามีเรื่องอะไรมาจะเล่าให้ครูฟังสักเรื่องหนึ่ง
คือผักหวานอ่ะมันไปเจอคนที่จ้างเราที่แถวสะพานสี่เขามาเล่าให้ผักหวานว่า ก็คือ
เอาหมายถึงเจ้าภาพที่เคยจ้างเราอ่ะเขามาเล่าให้ผักหวานฟัง
ใช่ค่ะเขามาเล่าให้หวานฟังว่าคือย่าเขาอ่ะเขาก็เป็น FC เราเหมือนกันแล้วแบบเขาชอบเรามากเขาก็สั่งเสื้อเราไปล่ะค่ะ ก็คือวันนั้นอ่ะพอเสื้อไปส่งอ่ะ ทีนี้คืนนั้นอ่ะเขาเช้ามาเขาก็แบบนอนนอนแบบไหลไหลตายค่ะทีนี้
ไหลใต้เสื้อเราไปส่งแล้ว
ใช่ค่ะ
โห
เสื้อเราไปส่งแล้ว ทีนี้เช้ามาเขาก็แบบนอนไหลตายเลย ค่ะแล้ววัน เขาเรียกว่าอะไร วันเผาอะค่ะเขาก็เลยใส่เสื้อตัวใหม่เราเลยค่ะ
อุ้ย
ใส่
ขนลุก
เผาเลย มีรูปด้วยนะคะอยู่ในเครื่องผักหวาน
มีโอ้ยไม่เอาแล้วกัน มีรูปยืนเขามีรูปยืนยันแต่คุณหมูขอไม่รับคุณหมูขอไม่ลงคลิปนะครับเดี๋ยวจะไปขอเขาดูหน่อยว่าจริงเปล่า นะแต่ว่าถ้าแก้มเกดได้มาเล่าด้วยตัวเองเนี่ยไม่น่าจะเรื่องอุปโลกแล้วแหละ นะครับโอ้โห ยังไงก็
หนูฟังหนูยังตกใจเลย
ใส่เสื้อตัวใหม่เราไปเผาเลย
ใช่ค่ะ ใส่เสื้อเราเลย
หาไม่ออกเลยครับท้ายคลิปนี้ บาง ทุกครั้งที่คุณหมูเล่าก็จะหัวเราะไปยิ้มไปแต่ว่า อุ้ยขนคิงลุกอีหลีวะ ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับ ทางผู้เสียชีวิตแล้วก็ญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับนะคุณหมูไม่รู้เป็นไรหรอกแต่ว่ายังไงก็ขอบพระคุณท่านที่เกิดมาครั้งหนึ่งแล้ว ท่านให้เกียรติติดตามเรานะเป็นแฟนคลับเราแล้วก็ให้เกียรติขั้นสูงสุดถึงขนาดใส่เสื้อเรา ในพิธีฌาปนกิจด้วยนะครับขอบพระคุณทางญาติพี่น้องจริงๆโอ้ย กลายเป็นคอนเทนต์ The Ghost ไปเลยวันนี้ นะโอเคเนาะเดี๋ยวส่วนเรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้นะครับวันนี้คลิปด่วนป่วนใจก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ เฮ้ยขนลุกจริงเนี่ยโอ้โหนี่หัวตอนนี้แบบเหมือนวูบวูบวูบขึ้นมาเลย
หนูฟังหนูยังตกใจเลย
เออป่ะ
โอ้ย